เนาะ ยอดขึ้นบนคนชมก็ได้ยอดผู้ติดตามมันคือบ่ให้เกียรติยอดลิ้นอยู่ได้นี่เนาะคือสิไปได้เนาะบาทนี่ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวนนะแม่ จ้ะ เครื่องอยากเอารถออกไปบดยาง อุ่นเครื่องจอด ฝนตกรินรินหอม กลิ่นดินอายฝนหา แดดลิ้น สิเข้าไปป่าไปสวนก็เป็นจืนจืน หน่อไม้ก็กำลังยาว สันดอกว่า เอานะจ๊ะ รวยก็เตรียมที่จะไปสวนกับแม่แล้ว มาเบิ่ง ตามประสาแต่ละมื้อละเว้นเฮาล่ะค่ะงานประจำของเราบ้านสุเจ้าเป็นแนวใดน้อได้แดดก็ออกเป็นแอมแซมอยู่ แดดแอมแซมแอมเซียวเพื่อนๆอยู่ใน เฟซบุ๊ก นะคะ รักค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวต้องพสิวางได้ละเนาะ ได้หัวได้ยิ้มผู้เดียวก็เป็นความสุขแล้วค่ะ หรือว่าสิเป็นบ้าก็สร้างมันดอกค่ะบ่ทันได้ไปรับยาแป๊กอยู่ลินลินอยู่เด้อ ไปเบิ่งเอาหน่อไม้ ยายก็ได้ เห็นไปตามประสาผู้เฒ่านี่ล่ะจ้า ผู้เพิ่นเบิ่งให้ก็เบิ่งผู้เพิ่นบ่เบิ่งให้ก็บ่เป็นหยังผู้เพิ่นเบิ่งให้ก็ขอบคุณหลายๆหัวนางเว้านางยิ้มอยู่ผู้เดียวอู้ได้ยินเสียงนกข่อยก็หัวข่อยก็ยิ้มแล้วแต่พัดยินเรียวมานี่ บ้าก็สร้างข่อยดอกเนาะ ดอกเพิ่นบ่ทันได้สั่งก็สิบ่ทันได้ขั้นขนาดถึงขั้นไปรับยาดอกเนาะเนาะ <laughs> โอ้ยนางเข้าสวน แดดก็คือออกเป็นแอมแซมบัดนี้ค่ะเป็นลมเป็นหยัง ฝนก็ย้อยปอกแป๊กปอกแป๊กลิ้นอยู่คือเก่าแล้วค่ะสิเข้าหัวเข้าสวนไปเบิ่งเอาหน่อไม้พุ่นละมาเฮ็ดยายก็ได้ สำบายดีกันทุกคนนะ ตามประสาแต่ละมื้อละเว้นเฮาล่ะค่ะงานประจำ ของเรามันบ่แห้ง แต่มื้อนี้สิเป็นลมๆเย็นสบายดี กินละ ยายก็กินกาแฟนี่ล่ะว่าสิไปสวน โอ้นะจ๊ะ รวยก็เตรียมที่จะไปสวนกับแม่แล้ว มาเบิ่งหนึ่งท่านก็ยังดีนะคะ รักรักทุกคนค่ะ <laughs> วิวแน่เนาะ กินกาแฟกินกาแฟว่าจะไปสวนกันแต่ทำไมมันเป็นเสียงฝนย้อยเม็ดป๊อกแป๊กป๊อกเพื่อนๆสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันเสาร์ ฝนก็คือดีแท้ฝนก็ได้ หน่อยมาลอกเป้าสู่กันตัวไปหรือว่าจะถอยเนาะ ยอดขึ้นบนคนชมก็ได้ยอดผู้ติดตามมันคือบ่ให้เกียรติยอดบ่อยากให้เพิ่นยาวปะเอาออกมาอยากให้เพิ่นหนา รวยๆมันก็เตรียมตัวไป เบิ่งภาพบรรยากาศมันก็ยังย้อยอยู่จ้ะฝนก็ย้อยอยู่ ลิ้นอยู่ได้นี่เนาะคือสิไปได้เนาะบาทนี่ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ลมแห้งอยู่ลมแห้งอยู่เย็นสบาย กาแฟ อยากให้มาเห็นภาพบรรยากาศนี่ล่ะ อะไรก็ได้ว่าสิเขา ว่าจะไปสวนกันใช่ไหมคะรวยๆ มันจะได้ไปอีกบ่นี่จะไปดูหน่อไม้ สวัสดีค่ะไปซองเบิ่งผู้นั้นผู้นี้เพิ่นอยู่แต่มันเพิ่นคัก มีแต่ผู้ใดยอดกันหลายๆนะคะยายก็บ่ได้หวังหยังหลายดอก เฮ็ด ฝนก็คือดีแท้ฝนก็ได้ หน่อยมาลอกไปซองเบิ่งผู้นั้นผู้นี้เพิ่นอยู่แต่มันเพิ่นคัก มีแต่ผู้ใดยอดกันหลายๆนะคะยายก็บ่ได้หวังหยังหลายดอก เฮ็ด สนุกสนานนะจ๊ะ ฝนตกลิ้นบ่ ว่าสิเข้าสวนไปเบิ่งเอาหน่อไม้มันหลายมื้อแล้วค่ะฝนตกมาเป็น อาทิตย์แล้วค่ะ ยายก็ หนึ่งท่านก็ยังดีนะคะ รักรักทุกคนค่ะ <laughs> เข้าสวนได้ไหมคะ รวยจ๋า แม่บอกมายายบอกดอกเป็นบ่ทันได้สั่งก็สิบ่ทันได้ขันขนาดถึงขั้นไปรับยาดอกเนาะเนาะ <laughs> โอ้ยนั่งหัวนั่งเว้านั่งยิ้มอยู่ผู้เดียวได้ยินเสียงนกข่อยก็หัวข่อยก็ยิ้มแล้วแต่พัดมีเรียวมานี่ บ้าก็สร้างข่อยดอกเนาะ กินละ ยายก็กินกาแฟนี่ล่ะว่าสิไปสวน อืมแล้วเราจะไปทำอะไรกันคะ เข้าสวนได้ไหมคะคุณรวยๆปอกแป๊กอยู่นี่ล่ะ มาก็สินอนก็จอยอยู่พุ่นล่ะ พากันนอนเว้นล่ะบ่ไปทางใดหมดเนาะ ฝนก็ยังย่อยลงเม็ดอยู่จ้ะนี่เป็นลิ้นฝนตกลิ้น ฝนตกรินรินหอม กลิ่นดินอายฝนหา แดด มาเบิ่งภาพบรรยากาศมันก็ยังย้อยอยู่จ้ะฝนก็ย้อยอยู่ พุ่นหมองนอนเพิ่น หมองนอนคุณรวยๆจ้ะ จะเป็นเพิ่นมีความสุข กินข้าวกินน้ำกันเด้อค่ะเด้อเที่ยงแล้ว ยายก็ไปหาเยี่ยมบ้านอยู่ล่ะจนว่าเมื่อยเมื่อคืนนี่ก็ไปซองเบิ่งผู้นั้นผู้นี้เพิ่นอยู่แต่มันเพิ่นคัก มีแต่ผู้ใดยอดกันหลายๆนะคะยายก็บ่ได้หวังหยังหลายดอก เฮ็ด ก็สิเข้าสวนไปเบิ่งเอาหน่อไม้มันหลายมื้อแล้วค่ะฝนตกมาเป็น อาทิตย์แล้วค่ะ ยายก็ ลมแห้งอยู่ลมแห้งอยู่เย็นสบาย บ่อยากให้เพิ่นยาวปะเอาออกบ่อยากให้เพิ่นหนา รวยๆมันก็เตรียมตัวไปสิเข้าหัวเข้าสวนไปเบิ่งเอาหน่อไม้พุ่นละมาเฮ็ดยายก็ได้ สำบายดีกันทุกคนนะข้าวกินน้ำกันเด้อค่ะเด้อเที่ยงแล้ว ยายก็ไปหาเยี่ยมบ้านอยู่ล่ะจนว่าเมื่อยเมื่อคืนนี่ ก็เป็นบรรยากาศแนวนี้เนาะบ้านพี่บ้านน้องเป็นแนวใดแน่นอนจ้ะ มีฝนมีหยังคือยายอยู่บ่ลมๆแล้วก็ฝนลิ้นภาพบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะมันก็สิมีแดดแอมแซม เป็นฝนย่อยคือเก่ามาล็อกปอกแป๊กก็สิพ่อเข้าไปซับหน่อไม้ได้อยู่ดอกค่ะค่ะเนาะ ฝนเบิ่งลมจ้ะฝนเบิ่งใหม่ลมลมลม ลมลมมันนี้ลม ว่าจะไปสวนกันใช่ไหมคะรวยๆ มันจะได้ไปอีกบ่นี่จะไปดูหน่อไม้ สวัสดีค่ะไปซองเบิ่งผู้นั้นผู้นี้เพิ่นอยู่แต่มันเพิ่นคัก มีแต่ผู้ใดยอดกันหลายๆนะคะยายก็บ่ได้หวังหยังหลายดอก เฮ็ดเล็กแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่นี่ล่ะ ภาพบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะมันก็สิมีแดดแอมแซม เป็นฝนย่อยคือเก่ามาล็อกปอกแป๊กก็สิพ่อเข้าไปซับหน่อไม้ได้อยู่ดอกค่ะค่ะเนาะ ฝนเบิ่งลมจ้ะฝนเบิ่งใหม่ลมลมลม ลมลมมันนี้ลม มาเบิ่งภาพบรรยากาศมันก็ยังย้อยอยู่จ้ะฝนก็ย้อยอยู่ บ้านสุเจ้าเป็นแนวใดน้อได้แดดก็ออกเป็นแอมแซมอยู่ แดดแอมแซมแอมแซมกาแฟ อยากให้มาเห็นภาพบรรยากาศนี่ล่ะ ก็ได้ว่าสิเขา <laughs> แค่นี้กันได้อค่ะโอเคค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะเด้อหัวนางเว้านางยิ้มอยู่ผู้เดียวได้ยินเสียงนกข่อยกับหัวข่อยก็ยิ้มแล้วแต่พัดยินเรียวมานี่ บ้าก็สร้างข่อยดอกเนาะ ว่าจะไปสวนกันใช่ไหมคะรวยๆ มันจะได้ไปอีกบ่นี่จะไปดูหน่อไม้ สวัสดีค่ะจ้ะ วันหยุดของทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ กินแล้วค่ะอิ่มแล้ว